กายดูแลตัวเอง โอเคเนาะมีคำถามไหมครับ
คำถามค่ะสักสองสามคำถามสั้นก่อน
อ่ะสองสามคำถาม
ใส่ที่พยุงหลังช่วยได้ไหมคะ
ใส่ที่พยุงหลังก็โอเคนะโอเคแต่ว่าจริงๆเนี่ยการใส่พยุงหลังครับปัญหามันคือพอเราใส่ไป กล้ามเนื้อที่เราใช้ในการหน้าท้องอ่ะมันจะถูกกดไว้ แล้วจะใช้ตัวยางยืดมันจะรัดไว้ตลอดพอรัดไปอย่างนั้นกล้ามเนื้อพวกนี้ไม่ทำงาน ซึ่งมันสวนทางกับการที่เราจะต้องออกกำลังกายเป็น core stabilize หลายๆท่านตามเพจเราจะรู้ว่าผมจะสอน core stabilize เป็นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวถ้าเราใส่พวกนั้นกล้ามเนื้อลำตัวไม่ทำงานเลยนะมันไม่ work ดังนั้นถ้าช่วงแนะนำว่าถ้าช่วงที่เจ็บใส่ได้แต่ถ้าช่วงไม่เจ็บแล้วฝึกเลยครับถอดออกแล้วฝึกฝึกไปด้วยเกร็งหน้าท้องไปด้วยนะครับแอนหลังไปด้วยฝึกกล้ามเนื้อการยืนตัวตรงๆนี่ก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อเหมือนกันที่ดีอย่างหนึ่งเนาะการยืนการเดินพวกนี้ก็เป็นการฝึกกันแหละ นะครับ
แล้วเรื่องนั่งนี้พวก ergonomic chair
ก็ได้
ช่วยได้
ก็ได้แต่ ergonomic ถึงออกมาแบบออกแบบให้ดีมากแต่ถ้านั่งนานสามชั่วโมงห้าชั่วโมงจบเหมือนกันไม่มีประโยชน์เพราะว่ายังไงเหมือนเราแบบยิ่งนั่งนานขึ้นมันยิ่งสบายแล้วยิ่งนั่งนานขึ้นยิ่งนั่งนานขึ้นยิ่งทำให้หมอนรองกระดูกค่อยๆปลิ้นออกมาช้าๆเหมือนตายอย่างช้าๆเลยครับประมาณนั้น <laughs> ผมเป็นผมเป็นอันนี้ยกตัวอย่างให้ดู
อีกคำถามหนึ่งค่ะ
อ่า
นั่งนานแล้วรู้สึกเมื่อยก็เลยไปนอนนอนคว่ำ
ได้
พอนอนคว่ำปุ๊บก็เลยทำงานในท่านอนคว่ำแต่ความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีต่อไหล่หรือเปล่า
อืม อ่า ไม่ค่อยดีต่อไหล่ใช่ก็เพราะว่าเราไปค้ำใช้ไหล่มากไปเราไปอยู่ท่านี้ อาจจะเจ็บไหล่ได้เนาะดังนั้นจริงๆมันก็ควรจะมี ergonomic ในท่านอนคว่ำสมัยตอนที่สมัยก่อนนะ อ่ามันจะมีเตียงสำหรับคนไข้หมอนรองกระดูกให้อยู่ หมุนตัวบนเตียงได้เลยครับจับมานอนคว่ำนอนหงายหมุนเป็นหมูหันเลยอยู่อย่างนั้นเพื่อจะอยู่ในท่าที่มันสบายแต่ว่าอย่างที่บอกคือเราจะไม่อยู่ท่าเดิมนานๆเพราะว่าอยู่นานๆมันก็ไม่ค่อยดีไม่งั้นเราก็จับทุกคนมานอนคว่ำตั้งแต่เช้ายันเย็นซึ่งมันไม่ work เราไม่ได้ออกแบบมาให้นอนคว่ำตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆโอเคไหมพอได้ดีครับมีคำถามดีอ่ะต่อมานะทีนี้เมื่อกี้ผมทิ้งไว้ก็คือการลุก ลุกจากท่านอนหลายท่านเป็นไหมฮะผมก็เป็นนะลุกไง เอ่อโดยปกติแล้วเวลาลุกตอนเช้าฮึบ ถูกไหมถ้าใครที่เป็นแบบแข็งแรงนะกล้ามเนื้อหน้าท้องตึงหน่อยอึ๊บพึบขึ้นมาเลยแต่เชื่อไหมครับนักกายภาพบำบัดหลายคนจะบอกเลยว่าจะดุคนไข้เลยว่าอยู่ที่เตียงอย่าลุกท่านี้ลุกท่านี้แล้วเจ็บเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาลุกมันเป็นยังไงครับมันก็คือการก้มไหม นั่นคือการก้มหลังไหมถูกไหม อันนี้พอเข้าใจเนาะจะไปหยิบกระดูกมาให้ดูอ่าลุกท่านี้เป็นไงฮะ ลุกท่านี้คืออะไรครับ ใช่ไหมฮะ ตัวนี้มันล็อกขึ้นมาตัวนี้มันฉีกแล้วกดลงไปหมอนรองกระดูกตีปลิ้นยิ่งถ้าช่วงหมอนรองกระดูกอักเสบใหม่ๆหนักเลยนะครับยิ่งเจ็บยิ่งเจ็บดังนั้นเราจะลุกยังไง นะผมรู้ว่า <laughs> ใครที่ไปทำกายภาพจะรู้ดีว่า นักกายภาพเขาบอกให้ลุกยังไงลุกอย่างนี้ครับให้ลุกอย่างนี้ไม่ยากใช่ไหมถ้าลุกง่ายๆเออค่อยๆลุก ตะแคงก่อนใช่ไหมครับ ถูกไหมแล้วงอเข่าขึ้นใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆเอาขาลงดันตัวขึ้นหลังตรงๆแค่นั้นเอง แอนหลัง จริงๆมันไม่ใช่แอนหลังนะแค่ยืดหลังให้ตรงขึ้น upright นะถ้าแอนหลังมันเป็นอย่างนี้แอนหลัง ไม่ใช่อันนี้หลังตรงโอเคไหม นะครับคือลุกนอนตะแคงแล้วบิดตัวล็อกลำตัวกับกับเอวช่วงเอวกับลำตัวให้ไปด้วยกัน เหมือนท่อนไม้ นะครับเราเรียกเทคนิคนี้ว่าล็อกโลนะล็อกไปเลยแต่ห้ามทำอย่างนี้นะ ช่วงที่ช่วงที่เจ็บ ช่วงที่หมอนรองกระดูกอักเสบเราจะไม่ยืดเหยียดแต่ผมสอนเพราะว่าถ้าอาการมันเริ่มดีขึ้นแล้วเราจะเพิ่ม mobility ของหลังเพิ่มความยืดหยุ่นทำได้ เหมือนผมเนี่ยหลายเดือนละพอได้แต่ถ้าช่วงที่มันแบบ เออมันเจ็บมากๆไม่ไหวทำไม่ได้ยิ่งทำยิ่งเจ็บยิ่งทำให้หมอนมันยิ่งแตกออก โอเคไหมพอได้เนาะมีคำถามไหมฮะท่านี้น่าจะเจอเยอะอีกอันนึงที่สำคัญก็คือ ที่เจอนะก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่าก็มีก็คือคนที่ล้างล้างหน้าตอนเช้า แปรงฟัน แล้วเวลาจามจามยังไงครับก้ม แรงๆใช่ไหมไอแรงๆจามแรงๆเพราะอะไรก้มก้มนี่ก็คือหมอนมันปลิ้นแล้วใช่ไหมมีแรงดันที่หมอนแล้วใช่ไหมแล้วเราไอ ไอแรงดันในช่องท้องมันจะเพิ่มมากขึ้นดันลงไปกระแทกลงไปเหมือนตัวที่มันกดไปที่หมอนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง กดไป แรงดันจากการก้มเป็นไงครับก้มแล้วทำให้หมอนรองกระดูกมันเคลื่อนใช่ไหม ไอดันลงไปอีกดันเข้ามาข้างหน้าอีก ดันในในช่องท้องไงไหมไอปึ้งเราเลยไอ แล้วเป็นไงครับหมอนก็เคลื่อนพอเคลื่อนมันก็จะแปลบร้าวลงมาเจอหลายเคสนะที่บอกว่าก้มล้างหน้าตอนเช้าหลังจากนั้นปวดหลังเลย แต่อย่างที่บอกมันไม่ใช่มาจากการ